สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟครับเป็นประจำนะครับกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยเด็ดเจ็ดสีนะครับ ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟจัดให้นะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับถือว่าเป็นนัดถ่ายทอดสดครับระบบปิดครั้งแรกในรอบปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทางช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณนะครับมวยเริ่มแข่งขันก็เวลา สิบสี่จุดสามศูนย์ น.เป็นต้นไปนะครับวันนี้ ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับมาวิเคราะห์วิจารณ์ให้จัดไปอย่าให้เสียนะครับไม่เสียเวลานะครับเราไปดูคู่ที่หนึ่งในรายการมวยเด็ดเจ็ดสีประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเกาะเต่าเพชรสมนึกนะครับวันนี้เจอทางด้านพระแสงเล็กสอโชคมีชัยหรือสิทธิพรนภานะครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้เกาะเต่าเพชรสมนึกหรือกอเกมท่าไคนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบสองจุดสอง ลดไปจุดสองนะครับ ครับส่วนทางด้านพระแสงเล็กนะครับเมื่อเช้านี้ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า ลดไปจุดห้าครับเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลเจาะลึกของทางด้านเกาะเต่าเพชรสมนึกกันบ้างนะครับว่าเป็นใครมาจากไหนนะครับเกาะเต่าเพชรสมนึกหรือกอเกมท่าไขนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวย สอสมนึกนะครับที่อำเภอเสลภูมินะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็เป็นมวยเข่าอาวุธหนักอาวุธแรงฝีมือครบเครื่องดักเตะดักแทงดักต่อยหมัดไล่แขนเก่งครับนอกได้ในดีครับศอกอันตรายอาวุธหนักมากครับศอกคมแล้วก็อาวุธหนักครับฟอร์มหลังนี่ก็ไม่ธรรมดาครับก็ไปชนะนอกทางด้านสี่ ทางด้านยอดมนุษย์นะครับนายกเอท่าสาราในยกสี่นะครับก็ถือว่า เป็นนักชกที่อันตรายครับแล้วก็ไปแพ้น็อกให้กับทางด้าน เพชรเดินชนสิทธิ์ช่างละเมื่อวันที่ยี่สิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็มาชนะน็อกเพชรกลางนาสิทธิ์ผู้ใหญ่นิรันดร์ในยกที่สามเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็มาชนะคะแนนเพชรลีลาเอ็มยูเดนเมื่อวันที่ยี่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จังหวัดนนทบุรีนะครับที่สนามมวยอตกนะครับแล้วก็แพ้คะแนนแก่นแก้วพอเยี่ยมเสนเมื่อวันที่สิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่วิกหมอชิดนะครับช่องเจ็ดสีแล้วก็เป็นมวยแทนครับวันนั้นแล้วก็มาแก้มือได้สำเร็จก็ไปชนะน็อกแก่นแก้วพอเยี่ยมเสนเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ลุมพินีครับก็ ถือว่าแก้แค้นล้างแค้นได้สำเร็จนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังหรือประวัติของทางด้านพระแสงเล็กสโชคมีชัยกันบ้างหรือสิทธิพรนภานะครับก็เป็นนักมวยจากสุราษฎร์ธานีนะครับฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับวันนี้ได้ลอยกว่านะครับผมมองว่าวันนี้เกาะเต่าอาจจะลำบากนะครับครับวันนี้ครับฟอร์มหลังก็ไปแพ้น็อกสมหวังเกียรติกาเสมเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ลุมพินีนะครับแล้วก็ไปชนะคะแนนยอดกตัญญูเกียรติบัณฑิตยิมเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ลุมพินีแล้วก็ไปชนะคะแนนสุดหล่อเพชรเกียรติเพชรเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จังหวัดนนทบุรีแล้วก็มาชนะคะแนนสุดหล่อเพชรเกียรติเพชรเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่วิกหมอชิดล่าสุดนะครับก็มาชนะคะแนนพลอยขาวจอพัชริยากีฬาสยามเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ลุมพินีครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านพระแสงเล็กสโชคมีชัยนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับผมชอบใครรักใครนะครับแต่ที่แน่ๆผมชอบมวยบู๊ดุดันเดินออกอาวุธขยันครับแข็งแกร่งแข็งแรงอย่างเกาะเต่าเพชรสมนึกนะครับวันนี้เป็นมวยที่อันตรายมากน็อกได้นับได้ครับถือว่าเป็นมวยที่หัวใจใหญ่กว่าตับนะครับหัวใจใหญ่เหลือเกินนะครับวันนี้นะครับคู่ที่หนึ่งในรายการนะครับผมออกไปที่ทางด้านเกาะเต่าเพชรสมนึก มาถึงคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรนำชัยวิรพลมวยไทยนะครับกับสิงห์ดำยุทธสุราชนะครับวันนี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้เพชรนำชัยวิรพลมวยไทยหรือออสตึกแดงหรือสจารุวรรณนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยแปดปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนสิงห์ดำยุทธสุราชนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยแปดจุดห้า ลดไปจุดห้าครับนี่คือน้ำหนักชั่งเมื่อเช้าของทั้งคู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าฟอร์มหลังของทั้งคู่ประวัติการชกนี่เป็นอย่างไรบ้างครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเพชรนำชัยวิรพลมวยไทยหรือออสตึกแดงหรือสจารุวรรณกันบ้างครับซ้อมที่ค่ายมวยสจารุวรรณนะครับที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับโดยมีเสี่ยแชมป์ศรีสะเกษนะครับดูแลอย่างใกล้ชิดบำรุงดีบำรุงถึงครับเพราะว่าทางด้านเพชรนำชัยนี่ก็เป็นเด็กศรีสะเกษอยู่แล้วครับก็ดูแลกันอย่างใกล้ชิดครับครับส่วนทางด้านเพชรนำชัยนี่ถือว่าเป็นมวยเปิดเกมบูดุดัน หนึ่งร้อยหกสิบสาม ที่จังหวัดนนทบุรีอตกสามนะครับแล้วก็มาชนะคะแนนภูมิใจไทยสสปกรณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จังหวัดนนทบุรีแล้วก็ฟอร์มล่าสุดนะครับก็มาชนะคะแนนอำนาจเดชสิทธิ์นายกโมดเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้ หกสิบสาม ที่ลุมพินีครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรนำชัยออสตึกแดงหรือสอจารุวรรณหรือสิทธิ์วิรพลนะครับมวยไทยนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านสิงห์ดำยุทธสุราชหรือเกียรติฟูเฟื่องกันบ้างนะครับซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติฟูเฟื่องจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมีเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงศอกคมอาวุธหลากหลายครับฟอร์มหลังนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าทางด้านสิงห์ดำนี่ฟอร์มหลังเป็นยังไงกันบ้างนะครับฟอร์มหลังครับก็ไปชนะคะแนนอลิฟสอเดชพันธ์เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ลุมพินีนะครับแล้วก็มาชนะคะแนนเพชรน้ำเอกต่อหมอศรีเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ลุมพินีแล้วก็ไปแพ้คะแนนเหลี่ยมพยัคฆ์ชห้าพยัคฆ์เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จังหวัดนนทบุรีแล้วก็มาชนะคะแนนอธิรชัยวจักรวุฒิเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จังหวัดนนทบุรีแล้วก็มาชนะน็อกก้องมงคล ที เอ็น มวยไทยยิมเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จังหวัดนนทบุรีล่าสุดนะครับไปแพ้คะแนนให้กับยอดบัวงามไดมอนด์ เก้าสิบแปด เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่วิกหมอชิดนะครับก่อนที่จะ ปิดยาวมาถึงวันนี้นะครับครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้าน เพชรนำชัยครับวิรพลมวยไทยหรือออสตึกแดงครับถือว่าเป็นมวยเก่าเก๋าเกมฝีมือดีอาวุธหนักอาวุธแรงนะครับวันนี้ไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอนนะครับคู่ที่สองในรายการนะครับวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเพชรนำชัยวีรพลมวยไทยหรือเพชรนำชัยออสตึกแดงหรือเพชรนำชัยสอจารุวรรณนะครับจัดไปให้เสียนะครับคู่ที่สามในรายการถือว่าเป็นคู่รองในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านเอกลักษณ์สอสมานกาเมนนะครับวันนี้เป็นมวยมาเจอกันทางด้านปตักสยามซินบีมวยไทยหรืออนุวัฒน์นักกินปลานะครับก็ถือว่าเป็นมวยถูกคู่อีกหนึ่งคู่นะครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้เอกลักษณ์สอสมานกาเมนนะครับหรือปอพินพัฒน์หรือสอสมานชัยหรือสิทธิ์เซียนศาสตร์นะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสี่ ลดไปจุดสี่นะครับนี่คือน้ำหนักชั่งเมื่อเช้าของเอกลักษณ์นะครับเดี๋ยวเราไปดูน้ำหนักของทางด้านปตักสยามซินบีมวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสี่ ลดไปจุดสี่นะครับนักชกจากพัทลุงนะครับเจอกันนักชกจากศรีสะเกษวันนี้ใครจะเป็นหมูหรือจ่านะครับต้องติดตามนะครับนี่ก็คือคู่รองในรายการช่องเจ็ดสีวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเอกลักษณ์ครับสอสมานกาเมนนะครับดีกีก็เป็นแชมป์มวยรอบปูนเสือครั้งที่สิบแปดนะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าดีเข่าแหลมเข่าในอาชีพขวางหน้าดันแทงบูดุดันนะครับก็ฟอร์มหลังมาชนะคะแนนเพชรละภาสอโสพิษเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ช่องเจ็ดสี แล้วก็มาแพ้คะแนนเสาโทสิทธิเชฟบุญธรรมเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จังหวัดนนทบุรี แล้วก็ล่าสุดไปชนะคะแนนบุญชนะในยกเอท่าสาราเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ลุมพินีนะครับวันสถาปนาสนามมวยลุมพินีครับปีที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าฟอร์มดีครับสูงใหญ่ยาววันนี้ถือว่าถูกคู่ครับเดี๋ยวเราไปดูประตักสยามซินบีมวยไทยนะครับหรือชื่อเก่าคือเจ้าอนุวัฒน์นักกินปลานะครับหรือศรีพนมยิมนะครับนักชกจากพัทลุงนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะต่อยแรงปั้มตีเหนียวแน่นปลายแรงแข็งแกร่งครับฟอร์มหลังก็ไปแพ้คะแนนไอ้แพ้น็อกสถานเมืองเล็ก เพชรยินดีอะคาเดมี่ในยกที่สี่เมื่อวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ ที่ราชดำเนินแล้วก็ไปชนะน็อกเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มเมื่อวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จังหวัดนนทบุรีนะครับแล้วก็ไปแพ้คะแนนเพชรไพลินสิทธิ์หนุ่มน้อยเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จังหวัดนนทบุรีและก็ล่าสุดไปชนะคะแนนชูทรัพย์สอสละชีพเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จังหวัดนนทบุรีครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้าน ประตักสยามซินบีมวยไทยหรือเจ้าอนุวัฒน์นัดกินปลานะครับวันนี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์สำหรับมวยคู่ที่สามคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเอกลักษณ์สอสมานกาเมนนะครับวันนี้เกาะติดคิดตังนะครับมาถึงคู่ที่สี่ในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่เอกช่องเจ็ดสีประจำวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านซื่อสัตย์แปะมินบุรีนะครับกับเพชรไพลินสิทธิ์หนุ่มน้อยนะครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์เพราะว่าทางด้านซื่อสัตย์นี้เป็นแชมป์หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เวทีมวยช่องเจ็ดสีอยู่นะครับก็เลยต่อยหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับวันนี้เมื่อเช้านี้ครับซื่อสัตย์แปะมินบุรีหรือซื่อสัตย์ยูฟ่า เอส ซี อาร์ แปะมินบุรีนะครับชั่งน้ำหนักได้เท่าพิกัดพอดีนะครับก็หนึ่งร้อยสิบเก้าครับเกินอยู่จุดแปดนะครับลดไปจุดแปดนะครับชั่งได้หนึ่งร้อยสิบเก้าพอดีพอดีนะครับส่วนทางด้านเพชรไพลินสิทธิ์หนุ่มน้อยนะครับเมื่อเช้านี้ชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสามลดไปจุดสามนะครับนักชกจากชัยภูมิกับนักชกจากพิจิตรเจอกันวันนี้มันหยดติ๋งแน่นอนนะครับหลังจากเสมอกันมาเมื่อวันที่แปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ลุมพินีนะครับนัดวันสถาปนาเสมอกันแบบคาใจวันนี้มาเจอกันใหม่ที่ช่องเจ็ดสีใครจะเป็นหมู่หรือจ่านะครับเดี๋ยวตามปอหนุ่ยเมืองบั้งไฟไปฟังฟอร์มหลังแล้วก็ทัศนวิเคราะห์วิจารณ์กันเลยนะครับครับไปดูฟอร์มหลังของทางด้านซื่อสัตย์แปะมินบุรีกันบ้างนะครับก็แล้วก็มาชนะน็อกวันฉลองสจโต้งปาจีนในยกที่สี่เมื่อวันที่สิบสองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่วิกหมอชิดนะครับ แล้วก็ มาชนะคะแนนเสาโทสิทธิเชฟบุญธรรมเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่บางกะปินะครับแล้วก็มาเสมอกับทางด้านเสาโทสิทธิเชฟบุญธรรมเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ล่าสุดนะครับเสมอกับเพชรไพลินสจโต้งปาจีนหรือสิทธิ์หนุ่มน้อยนะครับเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ลุมพินีครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านซื่อสัตย์แปะมินบุรีนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเพชรไพลินสจโต้งปาจีนหรือสิทธิ์หนุ่มน้อยหรือเพชรศรีนินทับทิมทองรีสอร์ทนะครับนักชกจากชัยภูมินะครับก็ดีกรีก็เป็นแชมป์รุ่นแบนตัมเวทประเทศไทยหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ครับ ประเทศไทยเจอกับช่องเจ็ดสีนะครับวันนี้เป็นมวยเข่าในอาชีพเกาะติดคิดตั้งขวาคอเด้งตีครับเป็นเข่าในล้วนๆครับฝีมือครบเครื่องเก่าเก๋าเกมครับวันนี้เพชรไพลินสิทธิ์หนุ่มน้อยมาดีแน่นอนนะครับวันนี้เข่ายัดไส้ทำงานครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเพชรไพลินกันบ้างนะครับฟอร์มหลังก็ไปชนะคะแนนซีอุยสิงห์มาวินเมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่วิกหมอชิดแล้วก็มาชนะคะแนนน้องยศสิทธิ์เจการเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่เวทีมวยรังสิตนะครับเขาไปชนะคะแนนประตักสยามซินมีมวยไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จังหวัดนนทบุรีแล้วก็มาแพ้คะแนนเขี้ยวพลันชัยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่วิกหมอชิดนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรไพลิน แล้วก็ฟอร์มหลังล่าสุดนะครับก็ไป เสมอกับทางด้านซื่อสัตย์แปะมินบุรีเมื่อวันที่เมื่อวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ลุมพินีครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรไพลินสจโต้งป่าจีนนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับคู่เอกในรายการวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเพชรไพลินสิทธิ์หนุ่มน้อยนะครับปลายดีกว่าเข่าในยัดไส้ครับเข้าตากรรมการวันนี้น่าจะเฉือนเอาชนะกลับบ้านได้นะครับคู่ที่สี่ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเพชรไพลินสจโต้งป่าจีนนะครับขอท่านโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับ